สวัสดีครับ พบกันแล้วครับกับรายการ bassjibjibb นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ Triad Chord นะครับ Triad Chord คืออะไรนะครับ หลังจากที่เราไปท่องเที่ยวมาหลาย EP นะครับ EP นี้ก็เลยแบบว่าอยากจะมาให้ความรู้นะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงเขาเรียกอะไรกลางๆปีออกใกล้ๆจะปลายปีนะครับเป็นปลายฝนต้นหนาวนะอยากให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อ่ะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Triad นะครับทำไมเราต้องรู้ว่า Triad คืออะไรนะครับ Triad ก็คือสิ่งที่จำเป็นสิ่งหนึ่งนะครับในการสร้าง Chord ขึ้นมานะครับ พูดอย่างนี้ดีกว่า ตามทฤษฎีก็คือ Triad ก็คือ basic chord นั่นเอง จะมีตั้งแต่ 3 เสียงขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น 2 เสียงจะเรียกว่าขั้นคู่เสียง นี่คือ basic ของการที่จะรู้ว่า Triad มันต้องมี 3 เสียงขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรู้ว่าชนิดของมันเป็นอะไรบ้างนะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับก็คือ Triad ที่ เป็นแบบประสานเสียงที่เป็นแบบ Chord ที่แบบพวกกีตาร์หรือเปียโนเล่นนะครับเป็นลักษณะเหมือนเสียงแบบลักษณะนี้ครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการเล่นแบบ broken นะครับ broken ก็คือเหมือนเกา หรือเป็นลักษณะที่เราเล่นเป็น single note แล้วแยกมาแต่ละตัวเรียกว่า arpeggio โอเคนะครับ นี่คือลักษณะของการเล่นทีนี้เรามาดูแบ่งประเภทของ Triad เนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ประเภทหลักๆนะครับ 4 ประเภทหลักๆนี้ก็คือ มี Major Minor Diminished แล้วก็ Augmented นะครับ โอเค ความยากของเบสนะครับเวลาเราเล่นกับ Triad นี่ก็คือเราไม่ได้เล่นเป็น Chord แบบกีตาร์หรือเป็นโนนะครับเราจะเล่นแบบกระจายโน้ตนั่นเองก็คืออย่างหลังคือเป็น Arpeggio นั่นเองนะครับผมจะสอนเป็น Arpeggio ทั้งหมดนะครับ เราก็จะมีทั้งหมด4 type นะครับเราจะพูดถึงไปทีละ type ก็คือ Major ก่อน Major โครงสร้างของมันก็คือ 1 3 5 Minor ก็คือ1 flat 3 5 Diminish ของมันก็คือ1 flat 3 flat 5และสุดท้ายคือ Augmented นะครับก็คือ1 3 sharp 5นะครับ โครงสร้างของมันก็คือพอเรารู้ปุ๊บมันก็ไม่ยากที่จะเห็นบนคอเบสเราโดยการเรายึดง่ายๆเลยคือเราดูจากตัว C เป็น center ก็ได้นะครับคำว่า 1 ก็คือ C ก็คือ root นั่นเอง 3 ก็คือ ตัวนับไปในสเกล major ครับ1 2 3 ก็คือตัว E เห็นไหมครับแล้วก็ 5 ก็คือ ตัว 5 คือตัว G นะครับก็คือได้ Triad Chord แล้ว เวลาเราเล่นเราซ้อมก็คือเราเล่นเป็น Arpeggio แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ1 3 5 แล้วก็ 8 ความยากของมันคือเราต้องเล่นให้ได้หลายๆ position นะครับก็คือแทนที่เราจะเล่นได้เฉพาะนิ้วกลางอย่างเดียวเนี่ย เราต้องเล่น position ที่มันเริ่มจากนิ้วชี้ได้ด้วย แล้วก็ เริ่มจากนิ้วก้อยได้ด้วย ก็จะมีอยู่ 3 ทางนิ้วที่หลักๆสำหรับ basic ที่ต้องเรียนรู้คือกลาง เดี๋ยวผมจะมี PDF ให้แล้วกันนะครับ อันนี้อ้างอิงไปจากหนังสือของผมเองนะครับ ชื่อหนังสือ Scale Mode Arpeggio นะครับ Scale Mode Arpeggio นะครับ ก็คือยังมีอยู่นะ <laughs> ถ้าเกิดใครจะสั่งซื้อก็ยังมีอยู่นะครับ ของก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ part หนึ่งของในหนังสือนะครับ ก็คือจะบอกเลยว่าทางนิ้วมันเป็น 3 ทาง กลาง ผมจะบอกไปทีละอันนะครับ ชี้ แล้วก็ก้อย เห็นไหมครับ ทุกอันผมจะเล่นเป็นเล่น 1 3 5 แล้วก็ 8 8 ก็คือตัว octave มันนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราก็มาสรุปกับตัวอื่นด้วย เช่น type เป็น minor เราก็เล่นจาก major ก่อน เช่น สมมุติเราเล่น major triad คือ 1 3 5 8 ใช่ไหมครับ ถ้าแปลงร่างเป็น minor เราก็แค่เปลี่ยนเป็นแฟลต3แล้วก็ 5 แล้วก็ 8 เราก็จะได้ทางนิ้วกลางที่เป็น minor เช่นเดียวกันสมมุติว่าเป็นนิ้วชี้ minor นะครับ เราก็เปลี่ยนจาก 3 เป็นแฟลต3แล้วก็นิ้วนาง ทำไมต้องใช้นิ้วนาง เพราะว่าตาม position ของนิ้วเนี่ยมันควรจะต้องเป็นนิ้วนางเห็นไหมครับ ผมจะมี PDF ขึ้นให้เรื่อยๆนะอันนี้ผมจะให้ PDF ไปนะครับ ลองดูตามที่ผมขึ้นให้เลย แล้วสุดท้ายคือนิ้วก้อยก็คือก้อยกลางชี้ แล้วก็ octave เห็นไหมครับ มันก็จะต่างจาก major ตัวเดียวคือตัวแฟลต3นั่นเองนะครับ โอเค เพื่อความรวดเร็วตัวต่อไปนะครับ diminish นะครับ ก็คือเราก็คิดจาก minor ได้เลย minor คือ1 แฟลต3แล้วก็เปลี่ยนจาก 5 เป็นแฟลต5แล้วก็เล่น 8 เห็นไหมครับ ทางนิ้วก็จะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ ต่อไปนิ้วชี้ minor เราเล่นแบบไหนปุ๊บ เราเปลี่ยนแค่ตัว 5 ของมันเป็นแฟลต5 1 แฟลต3แฟลต5แล้วก็ 8 เห็นไหมครับ โอเค สุดท้ายนิ้วก้อยก็คือ1แฟลต3เหมือนเดิมแฟลต5เราก็จาก G นั่นก็กลายเป็น G flat แล้วก็ root จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมที่เดิม นี่ของคือของ diminish นะครับ ทุกอย่างเป็น triad หมดนะครับ สุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของ triad ที่เป็น augmented นะครับ ก็คือ 1 เราจะเทียบกับ major เพราะ 1 3 sharp 5 มันคือคล้าย major ที่สุด 1 3 และตัว 5 ตัวนี้เป็น sharp ก็สูงขึ้นครึ่งเสียง 1 3 sharp 5 แล้วก็ 8 โอเคนะครับ แล้วก็นิ้วชี้เหมือนเดิมเทียบกับ major 1 3 sharp 5 แล้วก็ 8 ตัวสุดท้ายนิ้วก้อยนะครับ นิ้ว1 3 sharp 5 แล้วก็ 8 พอเรารู้ทางนิ้วทุกอันปุ๊บเราก็ฝึกแยกไปทีละอันนะครับ วิธีการฝึกของผมคือผมพยายามจะฝึกโดยการที่เล่นทีละ type ก่อนแล้วก็ทีละ position ให้คล่อง เช่นสมมุติผมจะเล่นนิ้วกลางที่เป็น major ผมก็จะเล่นย้ำไปเรื่อยๆนะครับ ช้าๆอย่างสม่ำเสมอ คุณจะใส่สัดส่วนอะไรก็ได้เขบ็ตหนึ่งชั้น 3 พยางค์ เขบ็ต2ชั้น หรือ6พยางค์ ได้หมดเลยนะครับ สามารถทำได้กับทุก type นะครับ โอเคครับ วันนี้คงฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องของ Triad นะครับ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับ ผมมีคอร์สดีๆนะครับ ซึ่งกำลังถ่ายอยู่แล้วคือเรื่องของคอร์สของ Arpeggio Workout for Bass Guitar นะครับ เป็นเรื่องเข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องของ Triad แล้วก็ Arpeggio ทั้งหมดที่ผมจะสอนครับ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ไม่ใช่การใช้การคิดว่า Triad ทำอะไรได้บ้าง สามารถพลิกกลับยังไงได้บ้าง สามารถทำเป็น Chord แบบไหนได้บ้างนะครับ และตอนนี้ช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เพียง 789 บาทเท่านั้นนะครับถ้าสมัครก่อนสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ อย่าลืมไปสมัครกันนะครับ หรือว่า inbox ก็ได้ในเพจอาจารย์จิ๊บนะครับ หรือว่า คอมเมนต์ใต้ YouTube นี้ได้เลยนะครับ สามารถสมัครได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับช่อง bassjibjibb นะครับ แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย
Bring that ass back like a boom boom.